รัตนศิลป์อินตาไทยราช กับการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อพี่น้องแฟนๆเราไม่เคยหยุดนิ่ง ด้วยคำว่าสั่งสมสืบสานสร้างสรรค์ ด้วยแรงรักแรงศรัทธาจากพี่น้องแฟนๆขอบคุณท่านคณะเจ้าภาพขอบคุณท่านคณะผู้จัด ที่ให้โอกาสทีมงานลูกหลานรัตนศิลป์อินตาไทยราช ได้มาส่งมอบความสุขความสนุกสนานความบันเทิงให้กับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงในฤดูกาลนี้ครับ ส่งมอบความสนุกให้กับพี่น้องแฟนๆกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานหัวหน้าหนึ่งสุรชาติกับผลงานเพลงผ่านคนหุงข้าว
พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนเท้าที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็ขาดตัวยุ่งทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้นางเปรฝากสีฝากให้ อยากให้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดอย่าไป ลำบากมาสิมา มาสิมามาสิควันตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เป็นพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยจะได้มาช่วยรักษา อยากได้เจ้ามาช่วยดูช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นางสักโดยไม่คิดค่า
แฟนๆกันต่อครับกับพระเอกหญิงสราชัยกับผลงานเพลงสามสิบยังแจ๋วจ้า
สวัสดีครับ ขอได้รับความสุขจากรัตนศิลป์ครับ พอทราบอายุพันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มก็หวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีบที่แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โทแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย มา เอาเลยสาวน้อยป้าป้าป้า เจ้าเจ้าเจ้าเนี่ย จับแจ๊บเอาบอสครับ เจ้าเจ้าโอ้ยอย่ามาไก่อะไรไม่คุย ป้าป้าป้า ขอให้ทุกคนจงมีความสุขกับการรับชมรัตนศิลป์ค่ำคืนนี้ครับ ขอเสียงสามสิบยังแจ๋วหน่อยจ้ะ อาอิสรี โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีบที่แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบมา โตแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวยสี่สิบดูสิยังสวยเอาห้าสิบดูสิยังสวยหกสิบดูสิยังสวยเจ็ดสิบดูสิยังสวยแปดสิบดูสิยังสวยเก้าสิบดูสิยังสวยเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองเท่าไหร่ฮะ คณะเจ้าภาพหรือเปล่า ยี่สิบใช่ไหมจ๊ะ <laughs> ยี่สิบเนาะยี่สิบพอดีกำลังสวยพอดีฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ หกสิบแต่ก็ยังสวยนะ กลางๆเท่าไหร่จ๊ะ สี่สิบใช่ไหมเอาเท่าไหร่ก็ช่างเถอะรวมๆกันเนี่ยในไลฟ์สดด้วย ที่มาชมรัตนศิลป์อินตาไทยราชวันนี้แล้วก็คณะเจ้าภาพด้วยนะครับทุกคนอยู่ที่เนี่ย ดูสิยังสวย แล้วไปละแล้วไป ขอบคุณมากครับ
ส่งต่อความสนุกให้กับพี่น้องแฟนๆครับกับอีกหนึ่งหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานหัวหน้าใหญ่สุริยากับผลงานเพลงขี่เก๋งอย่าลืมควายจ้า
เห็นดาวเคียงเดือนเหมือนเตือนความจำโอ้ใจพี่ช้ำน้ำตามันตกใน เพราะนางลืมคำไม่จำใส่ใจแม่นางฝันใฝ่ ลืมพรทิ้ง วอนด้วย
น้องนางหรือควาย น้องนางโจไม้ไปในหมู่มาน
โดนคงก็คงแหลกรานต้องโดนเขาพัน เก่งอย่าลืมเวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานางเล่ขายในภาพในบารงน้ำชาไม่ดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สาย ไม่พบวัวควายต้องเลียน้ำตาเลี้ยวมองดูควายโตไกลดังมัน เมื่อยามดื้อรั้นโทมันยังห่วงนา น้องควรมองเงาที่เราเป่ากาไม่ควรหนีป่าจงลืมตอนนี้เมืองกรุงเสียบางอ่อนวิงวอนด้วยหวังดี สวัสดีครับ พี่เก่งอย่าลืมเวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานางเล่ขายในครับในป่าโรงน้ำชาแมงดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สายไม่พ้นวัวควายต้องเลียน้ำตาเดี๋ยวมองดูควายโตไปดังมัน เมื่อยามดื้อรั้นเขามันยังห่วงนา น้องคนมองเงาที่เราเป่ากาไม่ควรหนีป่าจงลืมตอนนี้เมืองกรุงเสียบางอ่อนวิงวอนด้วยหวังดี ขอบคุณนี่แหละครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณสายท่านน้ำใจพี่น้อง อำเภอรัตนบุรี ขอบคุณครับ